大家好 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนบทที่ 9 กันนะคะ บทที่ 9 ก็มีหัวข้ออยู่ว่า小红喜欢看京剧小红喜欢看京剧京剧หมายถึงงิ้ว看京剧ก็คือดูงิ้ว小红喜欢คือชอบ小红ชอบดูงิ้วนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์กันเลยค่ะ生死คำแรกนะคะเตี้ยนหญิงเตี้ยนหญิงแปลว่าภาพยนตร์หรือหนัง第二个京剧京剧แปลว่างิ้ว ต่อไปค่ะถังถังแปลว่าลูกอมหรือน้ำตาลก็ได้นะคะ ถัดไป画画แปลว่าวาด画画แปลว่าภาพวาดคำว่า画คำที่สี่จะเป็นคำกริยา ส่วน画ที่มีการม้วนลิ้นขึ้นไปด้วยเนี่ยจะเป็นคำนาม ถัดไป可乐可乐แปลว่าโค้กคำที่7นะคะ特别特别แปลว่าพิเศษหรือโดยเฉพาะ下一个电影院电影院โรงหนังหรือโรงภาพยนตร์演演แปลว่าแสดง听说听说ได้ยินว่า ถ้าเกิดว่าทิ้งคำเดียวแปลว่าฟังนะคะ ถ้าชัวคำเดียวแปลว่าพูด有意思有意思แปลว่าน่าสนใจหรือว่าสนุกก็ได้ ถัดไป打算打算แปลว่าวางแผน ค่ะ ถัดไปนะคะ เราจะมาดูประโยคของบทนี้กันค่ะ ประโยคที่1奶奶喜欢听京剧ทีนี้รอบนี้อ่านตามนะคะ奶奶喜欢听京剧อีกรอบนะคะ奶奶喜欢听京剧奶奶ก็คือคุณย่าใช่ไหมคะ喜欢คือชอบทิ้งหมายถึงฟังจิงจุ้ยก็คืองิ้วประโยคนี้ก็จะแปลได้ว่าคุณย่าชอบฟังงิ้ว下一个ประโยคที่สองค่ะ小强喜欢看电影อ่านตามนะคะ小强喜欢看电影อีกรอบค่ะ小强喜欢看电影小强ชอบดูหนังนั่นเองเห็นไหมคะ电影看ก็คือดู电影หมายถึงหนังหรือภาพยนตร์ถัดไป 姐姐爱唱歌再读一遍姐姐爱唱歌พี่สาวชอบร้องเพลง爱ในที่นี้ก็หมายถึงชอบ ในที่นี้ก็คือชอบเป็นชีวิตจิตใจเลย รักในการร้องเพลงนะคะ ประมาณนี้เลย ต่อไป弟弟爱吃糖弟弟爱吃糖弟弟คือน้องชายใช่ไหมคะ爱吃糖ชอบกินลูกอมแบบชอบแบบติดเลยชอบมากๆเลย ต่อมา妹妹爱画画不爱写字อ่านตามนะคะ妹妹爱画画不爱写字อีกรอบค่ะ妹妹爱画画不爱写字น้องสาวชอบวาดรูป不爱ก็คือปฏิเสธนะคะไม่爱คือชอบใช่ไหมคะในที่นี้ อันนี้ก็คือไม่ชอบเ写字เ写ก็คือเขียน字ก็คือตัวอักษร น้องสาวชอบวาดรูปแต่ว่าไม่ชอบเขียนนั่นเอง爷爷喜欢喝茶不喜欢喝可乐อ่านตามนะคะ爷爷喜欢喝茶不喜欢喝可乐อีกรอบนะคะ爷爷喜欢喝茶不喜欢喝可乐爷爷ก็คือคุณปู่นะคะ คุณปู่喜欢喝茶ชอบดื่มอะไรคะ ชอบดื่มชา不喜欢ปฏิเสธแล้ว不喜欢喝可乐ไม่ชอบดื่มโค้กโอเค ทีนี้เราจะมาดู课文หรือบทเรียนกันค่ะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ แล้วเราค่อยมาดูพินอินกับความหมายกันค่ะ小红喜欢看电影。小红喜欢看电影，她特别爱看中国电影。小华也喜欢看。今天电影院演中国电影，听说很有意思。小红很高兴，她打算请小华一起去看电影。ทีนี้เรามาดูกัน小红喜欢看电影小红ชอบดูหนัง她特别爱看中国电影เขาเนี่ยชอบอะไรคะ ชอบดูหนังจีนเป็นพิเศษเลยนะคะ เขาชอบดูหนังจีนมากๆเลย 小华也喜欢看小华ก็ชอบเย่นะคะแปลว่าก็ด้วยเหมือนกันเสี่ยวขวาก็ชอบด้วยเหมือนกัน今天วันนี้电影院โรงหนัง演中国电影演แปลว่าแสดงในที่นี้ก็คือโรงหนังเนี่ยฉายหนังถูกไหมคะฉายหนังอะไรฉายหนังจีนวันนี้โรงหนังฉายหนังจีน听说ได้ยินมาว่า很有意思น่าสนใจหรือว่าน่าสนุกนั่นเอง小红很高兴小红รู้สึกดีใจมาก他打算请小华เขาก็เลยวางแผนก็คือคิดที่จะไปดูหนังด้วยกันกับใครคะเสี่ยวขวานั่นเองทีนี้เดี๋ยวเราจะมาอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ小红喜欢看电影。小红喜欢看电影。她特别爱看中国电影。小华也喜欢看。今天电影院演中国电影，听说很有意思。小红很高兴。她打算请小华一起去看电影。ทีนี้เดี๋ยวหน้าถัดไปจะเป็นความหมายนะคะค่ะแล้วไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย จ้าเจียน